สวัสดีครับ Sportbar Update วันนี้เป็นเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้จิ้งจอกบุกถ้ำเสือครับ ไปเยือนเฮาซิตี้เป็นเฮาซิตี้ครับที่ออกนำไปก่อนทั้ง 2 ครั้ง 2 ครานะแต่ว่าทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็มาได้ฮีโร่คนดีคนเดิม กัปตันยอดดาวยิงเจมี่วาร์ดี้ครับพายิง 2 ประตูให้ทีมเก็บ 1 แต้มสำคัญได้สำเร็จ ทิ้งช่องว่างช่องห่างคะแนนไว้ที่ 3 คะแนนเท่าเดิม หลังจากทางด้านม้าขาวอิปสวิชครับออกไปพ่ายแพ้กับคาร์ดิฟในขณะที่ยุงทองลีดยูไนเต็ดครับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแทน หลังบุกเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้สำเร็จ เรียกว่ายังทำให้ช่องว่างของคะแนนยังเป็น 3 คะแนนอยู่เอาเข้าไปดูในตัวผู้เล่นของเลสเตอร์กันสักหน่อย ว่ามีใครบ้าง ทั้งฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ ที่พอจะคุ้นหูคุ้นตาก็จะมีชองมิเชลแซรี่ มีอัตนานซารูลี่ครับแล้วก็ฟาบิโอคาวันโยไอ้หนูดาวรุ่งที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับ 11 ตัวจริงมีดังนี้ครับ มีมัตฮาเมนเซนครับกองหลัง 4 ตัวเจมส์จัสตินแบ็กซ้าย แบ็กขวาวันนี้ยังต้องใช้ฮัมซาชาวดีคู่เซนเตอร์เป็นวอลฟาสกับยานิตเวสเตอร์การ์ดกองกลางตัวรับ 2 ตัวใช้แฮร์รี่วิงยืนคู่กับคีเนนเดเบอรี่ฮอลส่วนตัวรุก 3 ตัวครับ ปีกซ้ายใช้สตีฟี่มาวิดีดี ปีกขวาอับดุลฟาตาวูและตัวรุกใช้ยานุสอักกุลส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นเจมี่วาร์ดีก็ถือว่าเป็นชุดที่เกือบเต็มนะขาดเพียงริคาโดปาเรล่าที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ลงไปด้วยผู้เล่นชุดนี้ เริ่มเกมการแข่งขันมาได้ไม่นานครับทางด้านเจ้าบ้านก็ได้ประตู ต้องบอกว่าได้โอกาสทำประตูก่อนนะไม่ใช่ได้ประตูขออภัยนะเป็นสตีฟี่มาวิลดีดี้ครับที่วิ่งเบียดกันมากับเลเนสเลเตอร์ครับแล้วก็ไปกระแทกนักเตะก็ล้มลงจริงจังหวะเนี้ยผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วแต่คาวันโยเนี่ยยิงไม่ผ่านมือของมาร์ทแฮมเมนเซนครับก็เป่าหยุดเกมแล้วให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษฟาบิโอคาวันโยดาวรุ่งที่ตัวยืมมาจากลิเวอร์พูลในโอกาสดวลเดี่ยวกับมาร์ทเฮอร์เมนเซนครับแต่ สุดท้ายแล้วในเกมเมื่อกี้จังหวะได้เปรียบยิงไม่ผ่านมือได้ลูกจุดโทษก็ยังยิงไม่ผ่านมือมาร์ทแฮมเมนเซนอีกแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับความประมาทก็เป็นอีกหนึ่งหนทางแห่งความผิดพลาดเสมอนะของทีมเลสเตอร์ซิตี้วาลฟาสครับไปยึกยักยึกยักที่หน้ากรอบเขตโทษของทีมตัวเองครับเป็นอนัสซาลูรี่ครับที่ไปฉกบอลจากวาลฟาสมาได้แล้วส่งต่อให้ฟาบิโอคาร์บันโยครับหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับเฮอร์แมนเซนคนนี้ไม่พลาดแล้วพลาดมาแล้ว 2 ครั้งครั้งนี้ third time lucky ก็ยิงให้ทีมเฮาซิตี้ขึ้นนำ1-0แต่พอเกมผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็มาได้ลูกโทษที่จุดโทษบ้างเมื่ออับดุลฟาตาวูพาลูกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโดนกระแทกลงนะชองมิเชลแซรี่ครับอัดลูกนี้ฟาตาวูล้มลงในกรอบเขตโทษครับผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็เป็นเจมี่วาร์ดี้ยิงลูกนี้เข้าไป เสมอ1-1ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังลงมาเฮาซิตี้ก็ออกนำไปอีกครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเลสเตอร์ซิตี้เกมรับนี่อ่อนยวบยาบจริงๆนะในช่วงหลังๆอันนาซาลี่ครับก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปให้ทีมออกนำอีกครั้งหนึ่งแต่จิ้งจอกสยามไม่ยอมตายนะกัปตันดาวยิงต้องบอกมาก่อนหน้านี้ต้องเรียกว่านี่คือจรวดทางเรียบของทีมเลสเตอร์ครับอับดุลฟาตาบูจ่ายมาให้กับวาร์ดี้จับหนึ่งจังหวะก่อนซัดเข้าไปซัดเสร็จเดินแบบนี่ เดินแบบอย่างนี้ <laughs> สมเป็นลูกพี่ใหญ่ของทีมเลสเตอร์ซิตี้จริงๆครับเสมอกันไป2-2ดูสกอร์แล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทีมมันน่าจะชนะนะแต่การโดนนำ2ครั้ง2คราวแล้วกลับมาเสมอได้ต้องชื่นชมนะครับ1แต้มนี้ล้ำค่ามากๆจริงๆแล้วหลังจากที่ชนะในนัดก่อนก็คิดว่าฟอร์มของทีมเลสเตอร์ซิตี้จะกลับมาได้กลายเป็นว่านัดนี้หลุดเสมอซะอีกแต่ก็ยังดีที่ยังนำมาจากฝูงมี82คะแนนจากการลงสนาม37นัดนำทีมอันดับ2อย่างลีดที่เล่าไปเมื่อสักครู่ครับที่สลับขึ้นมาลีดนี่มี79คะแนนตอนนี้นำอยู่3คะแนนแต่โปรแกรมยังเหลืออีก9นัดหลายคนบอกว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เอฟสวิตทาวก็ไล่มาติดๆห่างกันอยู่4คะแนน มีอันดับ4อย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับที่มี73คะแนนดูห่างกันถึง9คะแนนแต่การขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยอย่าง automatic มันมีแค่อันดับ1อันดับ2นะท่านเลสเตอร์ต้องยืนระยะให้ถึงสถานการณ์นี้กดดันสุดๆนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นว่าถ้าพวกเขาทำไม่สำเร็จเนี่ยเรียกได้เต็มปากว่าตกม้าตายนะนำมาขนาดนี้แล้วไม่สามารถกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงครับนั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้ชุดนี้2ประตูของเจมมี่วาร์ดี้ส่งผลให้เขาเนี่ยจริงๆก็เป็นตำนานของสโมสรอยู่แล้วนะเล่นมาตั้งแต่ฤดูกาล 2012-2013 นี่มันเกิน 10 ปีเข้าไปแล้วยิงประตูให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดเนี่ย185 ประตูกับอีก 69 แอสซิสต์จากการลงเล่น 455 นัดเตรียมรูปปั้นเตรียมปั้นรูปปั้นกันได้เลยสำหรับจิ้งจอกเฒ่านะเจมมี่วาร์ดี้ในวัย 37 ปีแล้วก็ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาจริงๆครับดังที่หลายคนดังที่สื่อมวลชนนั้นพูดเอาไว้หากนับถึงนักเตะในยุคเดียวกันนะนักเตะที่ร่วมกันคว้าแชมป์ด้วยกันอย่างผู้รักษาประตูอย่างแคสเปอร์ชไมเคิล ที่ยังเหลือเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังค้าแข้งอยู่นะครับชไมเคิลก็ยังเล่นอยู่ในอันเดอร์เลทในลีกเบลเยียมอีก2 key man คนสำคัญนะกองเต้ก็ย้ายไปอยู่กับลีกซาอุแล้วนะครับ กับอัลเอลติฮัดปีกตัวจี๊ดอย่างริยาดมาเลสก็อยู่ในลีกซาอุเหมือนกันกับอันอาลีในขณะที่คู่หูกองหน้าของเขาอย่างชินจิโอกาซากิก็เพิ่งจะแขวนสตั๊ดไปในไม่กี่สัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมาทีนี้ยังมีอีกหนึ่งถ้วยสำคัญครับที่รอเลสเตอร์อยู่ในสุดสัปดาห์นี้ การเจอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเรียกว่าเสมอเสือแล้ว จะบุกไปตะปบสิงห์จะทำได้หรือเปล่า ออกมาจากถ้ำเสือคว้ามาได้1คะแนน แต่ไปเยือนถ้ำสิงห์เนี่ยไม่มีคะแนนนะครับ นี่คือฟุตบอล FA ครับใครจะเป็นแชมป์ถ้วยนี้ครับ ไม่มีคำว่าแพ้ เพราะถ้วยนี้ผู้แพ้ตกรอบเท่านั้น เจอกับสิงห์บลูหรือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี จะเรียกว่าคู่ปรับเก่าก็ได้นะ เพราะในถ้วยนี้เคยเจอกันมาแล้ว สถิติการพบกันของ 2 ทีมนี้ครับ เจอกันมาทั้งหมด 23 ครั้ง เชลซีดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับชนะไป 13 นัด ในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้เคยชนะแค่ 4 นัดเท่านั้น แต่วันที่มันสำคัญวันที่มันทำให้ฝั่งเชลซียังคงจดจำจนถึงทุกวันนี้คือ 4 ปีก่อนครับ ในรอบชิง FA ครับฤดูกาล 2020-2021 ที่เวมบลีย์ วันนั้นเป็นจิ้งจอกสยามครับที่เอาชนะสิงโตน้ำเงินครามไปได้1-0 จากประตูชัยของยูริเตเลมอง สร้างตำนานคว้าแชมป์ FA คัพครับมาครองได้เป็นสมัยแรกหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนาน 137 ปี วันนี้กำลังจะได้เจอกันใหม่ ฟอร์มของเลสเตอร์ก็ลุ่มลุ่นดอนดอนนะ ฟอร์มของเชลซีก็พอกันนะ แต่ว่า 2 นัดสุดท้ายของเชลซีเนี่ยนอกจากการเฉือนลีดยูไนเต็ด 3-2 ก็ยังเฉือนนิวคาสเซิลด้วยสกอร์เดียวกัน เรียกว่า 2 นัดที่ผ่านมาเหมือนกับว่าจะดีไม่ดียังไงเขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เสมอ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับ ฟอร์มตกอย่างรุนแรงเหมือนกัน แถมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยในการเล่นในถ้วย FA คัพเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าพวกเขาจะใช้ชุดผสมผสานจะไม่ได้ใช้ตัวจริง อันนี้ก็เข้าใจได้ครับว่าในลายของมาเลสกาต้องการจะเน้นในฝั่งฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพให้ได้มากกว่า เพราะว่านี่คือเดิมพันสำคัญครับ เพราะพวกเขาอยากจะกลับมาบนพรีเมียร์ลีกมากกว่าการคว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 2 ส่วนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คิดเห็นอย่างไร เอาอะไรก่อนถ้าเลือกได้จะคว้าแชมเปี้ยนชิพเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นมา หรือว่าคว้าแชมป์ FA คัพอีกสมัย หรืออยากจะได้มันทั้ง 2 อย่างเลยครับ ไม่ผิดครับที่คิดฝัน เพราะนี่คือความหวังอะไรก็เกิดขึ้นได้ ลูกกลมๆของวงการฟุตบอล และคลิปนี้ประมาณนี้ครับ บทสรุปของเรื่องราวในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น Hull City 2 Leicester City 2 ส่วนเชลซีกับเลสเตอร์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามชมไปพร้อมกันร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กับ Sportbar News ในเวอร์ชั่นไลฟ์สด 1 ทุ่มครึ่ง ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ